สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโค้ชนุครับ เก้าห้า Autocar รีวิวรถเข้าใหม่ครับ วันนี้เราอยู่กับ สามสองศูนย์ ดีเซลนะครับผม คันนี้ สองพันสิบห้าจุดสองพันสิบเจ็ด เป็น แอล ซี ไอ แล้วเครื่องยนต์ Twin Power Turbo นะครับผม คันนี้ไฟหน้าเป็น แอล ซี ไอ นะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีสแตนเลสครอบไฟตัดหมอกนะฮะ ตรงสเกิร์ตด้านล่างของกันชนนะฮะ มีเล่นลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆครับ เป็นสไตล์ M Power นะฮะ คันนี้ยังไม่ใช่ M Sport เป็น Luxury นะครับผม แต่ว่าเจ้าของก็มีการเก็บรายละเอียดของความสปอร์ตของตัวซีรีส์สามตัวนี้ไว้ได้ดีพอสมควรนะฮะ ตัวนี้อยู่ในบอดี้ เอฟ สามสิบ นะครับ แม็กขอบ สิบแปด นะฮะ เป็นของ M Power นะครับผม คันนี้เป็น Push Start นะครับ เลขไมล์อยู่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ ภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะ ตัดดำลายไม้ piano black นะครับ อุณหภูมิแยกนะฮะ จอ touchpad นะครับผม เลือกฟังก์ชันแล้วก็มีแสดงผลที่หน้าจอนะครับผม Navigator ระบบ media บลูทูธนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า มีระบบ dynamic การขับขี่รูปแบบก็คือ Eco Comfort และ Sport ครับผม ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับผม อ่า ผู้โดยสารตอนหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับผม กว้างขวางกว่าตัวเก่าเยอะนะฮะ ขานั่งไม่เบียดนะครับผม ด้านท้ายนะเนี่ย พอเป็น generation เอฟ สามสิบ ขึ้นมาเนี่ย ไฟท้ายมันจะมีความสวยงาม ผมเรียกมันว่าแบบพลาสมา <laughs> มันดูเป็นปื้ดๆนะฮะ diffuser ท้ายก็เป็นสแตนเลสนะครับผม ก็ค่อนข้างรับกับปลายท่อนะครับผม อ่า ด้านท้ายสะอาดสะอ้านดี โครงสร้างคันนี้เกรด A นะครับผม เพราะฉะนั้นแฟนๆ เอฟ ซี เก้าห้า สบายใจได้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ เราซื้อคืนเต็มจำนวนครับผม ด้านซ้ายนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะครับ คู่หน้า รถโดยรวมถือว่าเรียบร้อยและสะอาดสะอ้านดีมากครับผม คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะฮะ อยู่ เก้าห้า Autocar นะครับผม ติดตามรายละเอียดได้จากแฟนเพจ Facebook นะครับผม Instagram เก้าห้า Autocar แล้วก็ TikTok เก้าห้า Autocar นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube ในการรีวิวรายละเอียดของรถนะฮะ YouTube เก้าห้า Autocar Channel นะครับผม หรือต้องการโทรศัพท์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หก สาม ส อง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า นะครับผม ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะดูรถนะฮะรายละเอียดของรถเพิ่มเติมนะครับ อาจจะ ทางออนไลน์ก็คือ add ไลน์กับน้องๆเซลล์มานะครับผมแล้ววิดีโอคอลคุยดูรถได้เลย จะเราทดลองขับขี่ให้ท่านดูได้เลยครับผม การจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากครับผมคันนี้จัดได้เต็มครับ นะฮะ รถคันนี้ต้องรีบมาเอาครับนะฮะผมว่า landing แล้วแหละจบแบบนี้แหละครับ ลาก่อนครับ เดี๋ยวมีคันหน้าแล้วผมจะมาใหม่ครับผม สวัสดีครับ